ของเพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมเขาชื่อว่า
สวัสดีครับ มาอีกแล้ว
U P
หรือหมด
C หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ ดูนะครับเนี่ย ดูเลย เนี่ยดูนะ
มาวันนี้จะมาทำชื่อช่องกัน
นี่ดูนะทุกคน นี่ ผมจะแวะมาขายได้แล้ว ผมจะไปเก็บปลา
For fun
นี่ครับ นี่คือของผม
ฟาร์ม ทะ
ดูของเพื่อนผมนะครับ มันไม่มีอะไรเลย แล้วมันมีเงินแค่ยี่สิบบาท
เนี่ยครับ วันนี้เราจะมาแมปนี้
เฮ้ยยูนิคเอ็งมาดูดิ คนที่เป็นไก่งวงมันมีตังค์ตั้งหลายหลัก
ชิปไข่แปะ
เป็นพันเลยอะ
มา เมื่อกี้ทำหน้าปกคลิปครับ ทุกคนจะเห็นเอาผมใช้นะเป็นหน้าปกอะเพื่อนผมสอนผมเล่นมานิดนึงนะครับ มาครับวิ่งมีสี่พันกว่า แต่ผมไม่ได้เหมือนมันนะ ทุกคนครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องอะไร คิดคือช่องมายัง
ยัง
คิดเลยน้องยูนิคเอ้ยน้องไกด์เอาไปเลย
ไม่
เองจะคิดชื่อช่องว่าอะไรล่ะ อย่าทำช่องมันต้องมีชื่อช่องด้วยนะ
รู้แล้ว
เองจะทำชื่อช่องไรบอกมา
เดี๋ยว
เขาได้บอกชื่อช่องให้คนดูได้เนี่ย
ผมชื่อช่องของผมนั่นก็คือ
น้องไกด์
น้องไกด์สอง
น้องไกด์หนึ่ง น้องไกด์ไป ได้ทำไงต่อไกด์มาขายปลาเหรอ
เองก็ว้ามาขายปลา
อ่าอย่างเงี้ย มันสอนลูกศรมันสอนเขาอ่ะได้แล้วไปละ
เองมีตังค์กี่บาทนะ
สิบบาทแล้วสี่สิบสองตัว
เองดูตังค์ฉันดิ
มาครับ
เป็นร้อย
ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องไกด์ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนผมเล่นด้วยนะครับ
ไม่ท่อง
เอ้ยทำไมของผมมันไม่ขึ้น
นี่ครับเรามาเล่นกัน
อ๋อ
เพื่อนผมมันบอกว่าข้างปึ๊บวางไป แล้วเราก็ปล่อยไป
แล้วผมจะมาสอนเล่นแบบนี้นะครับ ก่อนแรกเราจะมีตังค์แค่
ยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะครับ แล้วมันจะมีอันนี้มาให้เราด้วยนะครับ
ผมทำกัน
มันจะมีไข่ปลาให้หนึ่งอัน
ทุกคน
แล้วก็แค่เพาะพันธุ์ปลา แล้วเราก็
เอ็งแค่มันมันมียี่สิบเหรียญฟรีอ่ะ
ให้ แล้วก็
ช็อปมีอะไรราคาเก้าเหรียญนะวะ
พอมันปลามันโตแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
เราก็จะ
ครับ
เอาปลาไปขายตรงคนชุดดำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงคนชุดดำมันอยู่ตรงนี้ครับ
เอ้ยแพงจังวะ
นี่คนชุดดำมันจะมาอยู่ตรงข้างกับร้านขายปลา อันนี้ร้านขายปลาครับ
ไกด์มันปิดลูกศรได้ไหม
คน คนชุดดำเนี่ย มันจะอยู่ข้างๆเรือเลยนะครับ โอ้ฉันตกน้ำแป๊บนึงนะ ขอโทษนะ มันจะอยู่ใกล้ๆเรือนี่ครับ เรือมัน แล้วเรากด กดคุยนะ ตามที่ผมบอกเลยกดไปที่อันแรก
ครับ
แล้วเขาก็จะซื้อของเราไปเอง
โอเคครับ
แล้วถ้าใครอยากซื้อปลา ก็ซื้อได้นะครับ แต่ถ้าไม่ใครไม่อยากซื้อปลา ก็ไม่ต้องซื้อครับ
มีแมงกะพรุนขายอะกายแล้วก็มี
ใช่
การพักเต่าทะเล แต่มันเหมือนจะเพิ่งสร้างมานะครับมันเลยมีของน้อยๆหน่อย มานะครับ ทุกคนเป็นไงชุดใหม่ ได้มาตั้งแต่คลิปแล้วล่ะ ทุกคนอยากเห็นเพื่อน
เป็นไงครับทุกคนผมเก่งนะครับผมเลี้ยงปลาได้
กายเองได้ Robux
อุ้ยไข่มุกใหญ่มากเลยครับทุกคน
เขาไม่ไข่มุกทอง
ไข่มุกใหญ่มาก
กายเองได้ Robux ไหมเขาบริจาคให้
อยากได้อยากได้
ให้เขาสอนพาไปทำ
ไม่ต้องอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร นี่ครับแล้วผมก็มาขาย
ทุกคนคร
กดไปที่แรกัเลย
บ ที่จริงพออัดคลิปเสร็จแล้วผมจะไป
ซื้อไปเลย
บริจาค Robux ให้เพื่อนเอาเพื่อนไปไปแต่งตัวนะ แบบเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาไปโคตรเท่อะเองอยากได้ตัวเหลี่ยมๆแบบเขาไหม โคตรเท่ตัวเหลี่ยมอย่างเงี้ย
อืมจะซื้ออะไรดีนะ
เขามีหอยทองคำด้วย หอยเชลล์
เอ็งซื้อ
หอยเชลล์สีสดใส
ต้น ปะการังเอ็งไปหมดเลยเหรอ เอ็งซื้อต้นปะการังไปเลยเหรอ
มัน ทุกคนครับไอความเชื่อที่แบบว่าทุกอย่างมันลิงก์กันนะครับมันเป็นความเชื่อปลอมนะครับแบบถ้ามีคนซื้อของไปหมดในแมปอันนั้นมันเป็นความเชื่อปลอมครับ
เอ๊ะวันนี้ผมจะมาซื้ออะไรดีเนี่ย
ชื่อหอยมุกเชลเออ
งั้นผมจะมาซื้อหอย
เชื่อไหมโรงเรียนเขามีคนชื่อมุกอะแม่ชื่อมุกอะ นี่ครับอุ้ยไม่ได้เก้าห้าบาท
จะ มา
เขาไม่คนตึงคนตึงคนตึงนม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 มา ทุกคนครับ
เดี๋ยวทุกคนถ้าผมเล่นไปเดือนนึงเดี๋ยวทุกคนอ่ะจะมาเห็นกับ ทะเลอันสวยงามของผมนะครับ
เฮ้ย อย่าลืมลงคลิปนะไกด์ สาหร่ายทะเลโลมาครับผมซื้อมาแล้ว เขาตามเองทันแล้วอ่ะเขามีสาหร่ายทะเลโลมาเองแล้วอ่ะ
แต่ฉันมีเยอะกว่านะ
เขามีพุ่มหนึ่งแต่มันก็ตามทัน ไข่ดองเว้ยทุกคนอันนี้อ่านว่าไข่ดองนะครับ แต่ทะเลเขาสวยกว่า
แต่เพื่อนผมครับมันไม่มีไข่มุกเยอะกว่าผมอยู่แล้วเพราะว่าผมมีเยอะกว่ามัน
คนฟังออกไหมครับ ผมฟังไม่ออก ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาแมปน่าสนใจเล่นๆอีกนะทุกคนอยากเห็นผมกับเพื่อนเล่นแมปอะไร crossover ไหม ไม่อยากโอเค
ผมเล่นไม่เป็นขอตัวเวอร์
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวแบกด้วยมามามาแบกแบกแบก
ไม่เล่นไม่เล่น เราจะมาเล่นแบบ นี้นะครับ
เฮ้ยจะอัดคลิปก็ต้องอัดตามกระแสดิไกด์เอ้ยแต่ถ้าคนดังมาเล่นแบบนี้ก็ดังตามนะ ทุกคน อย่าลืมดูช่องน้องไกด์ด้วยนะ แต่ผมนะทำไมผมถึงชื่อน้องไกด์น้องยูนิคสองอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
หืม
ผมเคยลองทำไปแล้วช่อง มันผมเคยลองตั้งชื่อไปแล้วน้องยูนิคแล้วทำช่องแต่มันไม่สำเร็จ อันนี้เลยชื่อน้องยูนิคสอง เป็นไง ที่มาชื่อ ยำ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 เพราะว่าเขาจะเปลี่ยนหน้าปกอ่ะ
งั้นผม
ผมเดินไปตรง
ทุกคนอยากเห็นผมเล่นแมปอื่นในคลิปเดียวไหมครับ
ไม่ไม่ ยาวเด้อยาวยาวเกินยาวเกิน เออให้ยาวหนึ่งถึงสองชั่วโมงอะไกด์ บอกเลยก่อนมันจะอัปโหลดคลิปเสร็จอะ ชั่วโมงกว่า ไม่ชั่วโมงอะสองสามวัน
ผมจะหยุดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
อย่าไปอย่าเพิ่งเอ็งยาว
นาทีละ
ยี่สิบสามโอ้พอเลยไกด์จบเลย งั้นผมจบคลิปแล้ว ผมก็ต้องจบแล้วล่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน วันไหนก็ไม่รู้ นะครับ ทุกคนผมกำลังจะไปแล้ว
ที่เหลือเองทำไม่เลย
โอเค เอ็งอยากได้หน้าปกคลิปได้ไหม โอเค ไปจบครับ จบ